สวัสดีครับ ช่างไม้นะครับ ประกอบเฟอร์นิเจอร์ ใช้สิ่วทำสลักรูนะครับเซาะร่องและบิดเบี้ยว รูไม่ตรงทำให้ประกอบไม่แน่นนะครับ เสียแรงเสียเวลา เรามีอุปกรณ์มานำเสนอให้ครับ เป็นดอกเจาะรูไม้สี่เหลี่ยมนะครับ จะช่วยให้ทุกท่านทำสลักรูไม้ได้อย่างง่าย ๆนะครับ เที่ยงตรงสะดวกรวดเร็ว งานออกมาเนียนเหมือนช่างมืออาชีพนะครับ เหมาะสำหรับงานไม้ งานประกอบเฟอร์นิเจอร์ งาน ดี ไอ วาย ได้หมดนะครับ หนึ่ง ชุดมี สี่ ดอกนะครับ ขนาด หกจุดสาม มิล เจ็ดจุดเก้า มิล เก้าจุดห้า มิล และ สิบสองจุดเจ็ด มิลนะครับ ใช้งานกับสว่านแท่นและต้องมีตัวจับดอกนะครับ ตัววัสดุผลิตจากเหล็ก เอช ดับเบิล เอส นะครับ แข็งแรงระดับ หกสิบ เอช อาร์ ซี นะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ แข็งแรงทนทาน เรานำมาขายลดราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ หากท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาในเพจ Facebook ได้ครับ ขอบคุณมากครับ